เดนจิมุ่งหน้าสู่นรก อันนี้มี spoil นะจ๊ะ ระวังด้วย ในการต่อสู้ของเดนจิแล้วก็ปีศาจสงครามอย่างโยรุเนี่ย ตอนนี้คือวุ่นวายสุดๆเลยนะ เพราะเดนจิเนี่ยมันไล่กินตุ๊กตาปีศาจไปหลายตัวมาก ไอ้ตุ๊กตานี้เนี่ยมีปีศาจตัวหนึ่งมาทำให้เดนจิไว้ แล้วพอเดนจิมันไล่กินไปทีละตัวทีละตัวใช่ไหมทำให้แต่ละสิ่งบนโลกเนี่ยค่อยๆหายไป อย่างตอนแรกเนี่ยก็เป็นขาตามด้วยฟัน ซึ่งทำให้โลกเนี่ยมันวุ่นวายมาก ไอตอนช็อตฟันหายเนี่ยคือตลกดีนะ เพราะมันเป็นช็อตที่เดนจิกับโยรุเนี่ยกำลังสู้กันอยู่ แล้วโยรุมันพูดอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกเลยนะ มันทุกอย่างมันเป็นตัวออ่างหมดเลยอะต้องตีคำแบบนานมาก แต่สุดท้ายเนี่ยโยรุก็สามารถทำให้เดนจิอะอ้วกตุ๊กตาปีศาจเหล่านั้นออกมาได้ ทุกอย่างก็เลยกลับสู่สถานการณ์ปกติ พอเดนจิมันสะบัดหลุดออกมาจากโยรุได้มันก็ตั้งท่าจะหนีนะ แต่รอบนี้เนี่ยเดนจิบอกว่ากินตุ๊กตาปีศาจไปเนี่ยมันก็ไม่อิ่มท้อง งั้นเดี๋ยวจะลงไปกินปีศาจจริงๆในนรกเลยดีกว่า คือแค่นี้มันยังวุ่นวายไม่พอเนาะ พระเอกของเรานี่มันสุดๆจริงๆ เดนจิก็เปิดประตูแถวๆนั้นแหละ แล้วก็ลงไปที่นรก โยรุก็วิ่งตามไปด้วยนะ หลายๆคนเนี่ยก็เลยสงสัยว่าไอการลงไปนรกเนี่ยมันจะได้เจอปีศาจหลายตัวใช่ไหม แล้วในนั้นเนี่ยจะมี power ด้วยหรือเปล่า